สวัสดีจ้า ลูอิสสตอรี่จ้า ลูอิสสตอรี่ก็วันนี้ก็จะมาดูน้องเขาตัดผักนะ เอาไปส่งเขาเนาะ ตัดไปส่งเขา ไปสักไปขายนั่นแหละ แต่เอาไปส่งไม่ได้ไปนั่งขายเองจ้ะ เอาตัดลงไป หลานก็เฝ้าถ่าซอย ค่อยๆ ตัดไป ผสมผสานจ้ะพี่น้อง ปลูกผักอันนี้ ผักกาดอันนี้ ผักกาดกระจอนเบิดเลย มะเขือก็สิขึ้นบาดนี่ มะเขือก็สิขึ้นบาดนี่ ผสมผสาน ละมุดก็บ่มีผู้ใดจะกิน ละมุด ลำไย หมากเฟียง หมากไฟ มันแดดส่อง มันเหลื่อม ต้องหาเงาหาฮ่ม
บีบเบิ่งติล่ะคะ มันสุก
บ่เลย เฮาบ่กินเด้ เฮาบ่มักกินละมุด มันหวาน มันก็แซ่บอยู่หั่นล่ะ <laughs> บ่แม่นว่ามันบ่แซ่บ <laughs> เก็บมาสองสามหนานสี่หนานแล้วพี่น้อง ข้างหลังนี่ นี่ไง มีแต่ห้อยแล้วบัดนี้ ตัดมา ตัดไปส่งเพิ่นจ้ะ ต้นหอมก็เอาไปแล้ว ตัดแล้ว ต้นหอมก็ได้ ว่าแม่นตัดถอนเนาะ เออ ต้นหอมถอนแล้ว ใส่ถาดมัดไว้แล้ว ไปส่งเพิ่น นี่มันหลายงวดแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าตัดงวดเดียวเด้ ตัดหลายงวดแล้วนี่ มันก็แทงยอดขึ้นใหม่แล้วก็ตัดใหม่ บ่แม่นตัดเทื่อเดียวแล้วเด้ ตัดแล้วมันก็แทงยอดขึ้นใหม่ เก็บผัก ทำผักสวนครัวกินด้วยขายด้วยนะจ๊ะ เหลือกินก็ขายจ้ะ ดีกว่าอยู่เฉยๆ บ้านตัวบ้านเราเองเนาะ มันอยู่ในบ้านเราเนาะพี่น้อง นี่เด้ ยอดนี่บ่เอาบ่นาง
ใช่
นี่ บ่ทันได้ใหญ่บ่
เอาก็เอา
มันก็กำลังสิอันนั่นแหละ
กำลังโค
หลานสาวยังเรียนหนังสือ ยังบ่ทันได้เข้ารอนอนำเขาดอก ยังอยู่ ป.6 อยู่ ใกล้สิจบแล้วล่ะ โอ้
ดอกแรกเพิ่นบ่งามปานใด มันล้าหน่อย มันล้าหน่อย
จะสิได้ตัดอีกงวดหนึ่งเนาะ จากนี้แล้ว ตัดจากนี้แล้ว
ตัดอยู่ดอก
เออ สิได้ตัดอีกอยู่ เออ
มันยังใหม่อยู่
เออ มันสิแทงยอดขึ้นใหม่เด้อพี่น้อง ก็สิได้ตัดอีก
โอเค
มะเขือก็ ปีนี้บักพริกตายน้ำก็ยังว่าพี่น้องเอ้ย ธรรมดามาบักพริกท่วมหัวพุ้น แต่ถ้ามาซัมเมอร์เนาะ ถ้ามาซัมเมอร์ ปีนี้เพิ่นบ่ได้มาซัมเมอร์ไง คะน้าก็สิได้ตัดบ่นาง ตัดอยู่ คะน้าก็กำลังงาม
ตัดนั้นน่ะ
โอ้ย งาม
หันไปนั้นพุ้น
เออ เห็นแล้ว หันไปแล้ว
อันนี้ผักกาด พุ้นน่ะ กะบรอกโคลีก็กะหล่ำดอก
อันไหน
นี่ละ สองนะ นำเจ้าน่ะ
เอ้า เพราะว่ามันคะน้าว่าแม่นติ
อันเขียวๆ บรอกโคลี อันฝั่งนี้กะหล่ำดอก
อ๋อ อันนี้บรอกโคลีจ้ะพี่น้องจ๋า
สีมันจะต่างกัน
ก็ว่ามันคะน้า อันฝั่งคันนี้กะหล่ำดอกจ้ะ
คะน้าอยู่นู่นนะ นู่น ฝั่งนี่
สีมันสิต่างกันอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้สีมนๆ อันนี้บรอกโคลี นี่บรอกโคลี อันนี้เป็นกะหล่ำดอก มันกำลังสิเป็นอันนั้นแหละ กำลังสิร่วมแล้ว ร่วมเป็นดอกแล้ว นี่ มันกำลังสิร่วมเป็นดอกแล้วพี่น้อง
เอาบ่ได้
อันนั้นคะน้าเพิ่นตัดไปแล้วนะ
ตัดแล้ว
เฮาก็รู้ว่ามันคะน้า
นี่เพิ่นกำลังปรุง มันบ่ใช่ อันเพิ่นปรุงให้
กำลังปรุงใหม่ ต้องได้ตัดอีกเด้อพี่น้อง
โอ้ ตัด
พอตัดแล้วนี่
ขนาด
นี่มันปรุงใหม่เลย เคยได้ตัดขายอีก
คะน้าได้ขายดน
คะน้าปลูกครั้งเดียวได้ขายดนเพิ่นว่า
คุ้ม คุ้ม
คุ้ม คุ้ม น้องสาวเพิ่นว่าคุ้มเนาะ
คะน้านี่คุ้มสุด
ต้นนี้หยังนางนี่ นางนี่
อะไร
นี่
มักเบน
มักเบนแบบไรเนาะบัดนี้ จำมักเบนบ่ได้เด้อบัดนี้ <laughs> มักนาวก็ต้นเดียวน่ะก็กินบ่ทันพี่น้อง เวลามันดกก็กระดกอีหลีเด้ น้ำหลายหลายแตกจั่ว มักนาวก็ได้ เพิ่นปลูกหลายอย่างร่วมกันในนี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นหมากปางบ่นี่
ใส่
นี่
หมากม่วง
หมากม่วงว่ะ
กายนี่ก็เป็นหมากอยู่ ปลูกใหม่
อันนี้บางอย่างหมากลำไย
ได้
เออ ปลูกลำไย ผักอีตู่ มะเขือเทศ มันบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง มันเพิ่งจะฟื้นเนาะ เพิ่งจะฟื้น มันเพิ่งจะฟื้น พี่ แถวพี้เบี้ยมันก็เต็มอยู่ มันบ่ทันได้แบ่ง แต่ว่าคันปลูกอีหยังมันก็ขึ้นไวอยู่ดอก มันร้อน อากาศมันดี เนี่ย เบี้ยอันผักหอมเปรย์เต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ผักหอมเปรย์หลายคัก คันบ่กินอยู่พุ้นน่ะนะ มีหยังก็ <laughs> น่ะ เบี้ยผักตังโอก็หลาย ผักหอมเปรย์พี่น้อง หลายคักนะ มันโลนแล้วมันก็ขึ้นเองพี่น้อง มันโลนมันขึ้นเองในซุมนี้ แล้วก็เอาซุมนี้ล่ะไปปลูกบัดนี้ โลนโลน เม็ดมันปลิวไปไกลเนาะ สิ มันขึ้น หอมใบเปรย์มีแต่ใบใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ผู้แม่เพิ่นมักกินอันนี้ล่ะ ซั่วดอกมันเนี่ย แต่มันต้องอ่อนๆ เด้อ คันกินแก่มันสิปาก เพิ่นมักมัก หลายคัก ใบเปก็ได้ ใบเปนี่ขายบ่ได้เลยแม่นบ่
ขายได้อยู่
บ่
ไปขายไปส่งเพิ่นสองสามเทื่ออยู่
บักแตงก็เก็บไปมื้อวานเนี่ย บักแตงนี่ปลูกกินดอกพี่น้องจ๋า ดกดกคือกัน มื้อวานนี่เก็บไปได้ก็คู่ หลายรอบแล้ว
เริ่มบางแล้ว
เริ่มบางแล้ว
มันเป็นหลายรอบแล้ว
สลัดนี่ก็ปลูกไว้กิน อันนี้ แม่นบ่ อันนี้ปลูกไว้กินสลัด ผักเม็กก็มี ผักเม็ก เนี่ยผักเม็ก นี่ผักเม็ก อันนี้ก็ได้ตัดหลายรอบแล้วพี่น้องนี่ มันว่ามีแต่ฮอยตัด มันก็โป่งใหม่ก็ได้ตัดอีก ก็หมากแตง คะน้าซุมนั่นกำลัง อันนั้นบ่ทันได้ใหญ่พอนั่น เอายังไปถิ่มนะบัดนี้
ขยะ
อ่ะ